สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวแปลกๆกันดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวของบุคคลคนหนึ่งแล้วกันที่เราอาจจะไม่ได้พบเจอกันทั่วไปนะครับผมแต่ถามว่ามันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ คือเรียกได้ว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะมันอาจจะแปลกกว่าคนทั่วไป แต่มันก็เป็นความสุขของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยใครทำอะไรเราชอบอ่ะก็จัดเต็มไปเลยนะครับผม แล้วเวลาเราเกริ่นอะไรแบบนี้เนี่ยว่าแบบเฮ้ยมีคนทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นแบบสุดๆไปเลย สร้างสรรค์สุดๆ แปลกใหม่สุดๆเนี่ยเรามักจะนึกถึงประเทศอะไรมาก่อนเลยทุกคนมันคงนึกถึงไม่ยากหรอกนะครับนั่นก็คือญี่ปุ่นนั่นเองเรียกได้ว่ามีความสร้างสรรค์แบบโอ้โหเหมือน next level อะมากกว่าคนทั่วโลกแบบสักเลเวลหนึ่งอะคือแบบไม่ว่าจะเป็นแบบการเอาผลไม้มาทำให้มีชีวิตถูกไหมแบบอุ้ยมาวาดเป็นการ์ตูนได้ มาเอานู่นเอานี่เอานั่นมาทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดอะคือมันเยอะมากๆเลย มีตู้กาชาปองอย่างเงี้ยที่สุ่มรูปคนที่เป็นแบบรูปใครก็ไม่รู้เป็นรูปติดบัตรออกมา คือแบบเออมันแปลกได้ถึงขั้นนั้นเลย ความคิดสร้างสรรค์มันไร้ limit จริงๆ และทีนี้นะครับผมก็ได้มีชายคนหนึ่งเนี่ยที่เรียกได้ว่าเขาคนนี้เนี่ยรักการเป็นหมามากๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าผมพูดผิดไปหรือเปล่า รักการเป็นหมา คือเขาไม่ได้รักหมาแต่เขารักการที่เขาไปเป็นหมาอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วครับ เขาคนนี้เองเนี่ยนะครับผมใฝ่ฝันเหลือเกินนะครับที่จะได้เป็นน้องหมานั่นเองนะครับผมอยากใช้ชีวิตแบบสัตว์สี่ขาโว้ยไม่อยากเป็นมนุษย์แล้วเป็นมนุษย์มันน่าเบื่อเป็นมนุษย์มันเครียดกูเป็นหมาดีกว่านะครับก็เรียกได้ว่านะครับผมได้พยายามทุกวิถีทางเลยให้ตัวเองเนี่ยได้กลายเป็นหมานั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าโอ้โหปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่แบบฉีดไปปุ๊บโอ้ยกูไม่เป็นคนแล้วกระดูกสันหลังเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนกระดูกขนงงขนงอกกลายเป็นหมาออกมาเลย ตรงนั้นเนี่ยก็คงจะยังไม่ได้แบบล้ำไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ชายคนนี้เองเนี่ยก็คงรอเทคโนโลยีไม่ไหวนะครับผมได้ทำการทุ่มเงินกว่า สอง ล้านเยนนะครับผมหรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทนะครับในการที่จะสั่งทำชุดพิเศษจากเอเจนซี่เซฟเพชรนะครับผมให้ทำชุดที่เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นหมาเนี่ยแบบว่าเฮ้ยเอาเหมือนหมาเลยนะครับซึ่งดูจากรูปดิเฮ้ยดูไกลๆอ่ะเรานึกว่าหมาด้วยซ้ำไปถูกป่ะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นคนคือใส่ชุดนี้เนี่ยมันต้องมีช่องอะไรให้หายใจด้วยนะก็คือเรียกได้ว่าเป็นชุดที่ทำได้ยากมากๆเลยต้องมีการวางแผนในการทำแล้วก็ทำอย่างประณีตมากๆนะให้มันออกมาเหมือนหมาที่สุดนะครับผมแล้วก็ทำให้คนที่ใส่เนี่ยสามารถใช้ชีวิตแบบสี่เท้าได้นะครับก็ใช้เวลาทำมากกว่า สี่สิบ วันนะครับผมกว่าชุดนี้จะเสร็จออกมาซึ่งณปัจจุบันนี้เองก็เสร็จออกมาแล้วก็ได้เห็นตามรูปเลยนะครับนี่คือชายคนนี้หลังจากที่เขาเนี่ยได้ใส่ชุดเป็นหมานะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าเขาเองเนี่ยก็คงจะมีแผนการในการที่จะทำให้มันน่ะสามารถทำให้เขาอ่ะกลายเป็นหมาและสามารถทำเงินอยู่ได้ด้วยนะโดยตอนนี้เองเนี่ยเขาก็ได้เปิดช่อง YouTube มานะครับแล้วก็ทำการลงคลิปเดบิวต์ชุดน้องหมานี้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยตอนนั้นเองเนี่ยผู้ติดตามของเขามีอยู่แค่ประมาณ สองพัน กว่าคนเท่านั้นเองนะครับ แต่เรียกได้ว่าคลิปของเขาเนี่ยนะครับผมคนดูเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยดังสุดๆนะบางคลิปเนี่ยสองล้านบางคลิปล้านกว่าบางคลิป เจ็ดแสน แปดแสน เลยคนซับเนี่ยตอนนี้ก็พุ่งขึ้นมาจาก สองพัน เป็น สี่พัน แล้วนะครับก็เพิ่งลงเมื่อไม่นานนี้เองก็เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยก็คงจะพุ่งแบบไปเยอะกว่านี้อีกตอนเขากลายเป็นไวรัลมากกว่านี้นะครับแต่เรียกได้ว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับผมก็เริ่มที่จะดังแล้วล่ะมีคนดูก็เริ่มเยอะแล้วล่ะโดยคลิปวิดีโอในช่อง YouTube ของเขาเนี่ยนะครับผมก็คือเขาอะใส่ชุดหมาแล้วก็ทำแบบเป็นหมาทำตัวเป็นหมาครับผมคือเรียกได้ว่าเปลี่ยนตัวเองให้เป็นหมาไปเลยนะครับซึ่งช่องเองเนี่ยก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะเนาะแต่ก็จะมีวงเล็บนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษเขียนว่า I want to be an animal ด้วยก็คือแบบกูอยากเป็นหมาเว้ยกูอยากเป็นสัตว์เว้ยก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปเขาเนี่ยแหละใส่ชุดที่เขาซื้อมาในอนาคตถ้าแบบเฮ้ยผมคิดว่าช่องนี้ดังเนี่ยอาจจะมีแบบชุดใหม่มาอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมหรืออาจจะเป็นคอนเทนต์เพิ่มเติมก็เป็นอะไรที่แปลกแล้วก็แหวกมากๆเลยคือเรียกได้ว่ามันไม่ซ้ำใครเลยอ่ะก็อยากจะชื่นชมนะครับผมแล้วผมเองก็อยากจะรอดูด้วยว่าเส้นทางของชายคนนี้เนี่ยจะเป็นตัวเองได้สุดขนาดไหนนะครับอีกหน่อยเนี่ยอาจจะมีการทำอะไรกับร่างกายตัวเองมากกว่านี้ด้วยหรือเปล่าก็เป็นไปได้เหมือนกันซึ่งตรงนี้เองอ่ะเราไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องที่ผิดมองเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าเออว่ะคนคนนึงมันกล้ามากๆเลยนะกล้าที่จะมีความฝันที่แตกต่างจากคนอื่นกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองนะครับก็อยากจะชื่นชมเขาไว้ด้วยนะครับผมและหากใครอยากดูความน่ารักของมนุษย์ที่กลายเป็นน้องหมาคนนี้เนี่ยนะครับชื่อญี่ปุ่นเขามีชื่อว่าโทโกะซังนะครับก็ลองไปดูในช่อง YouTube ของเขากันได้เลยก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่เป็นอย่างมากนะครับผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตและหวังว่าเขาจะรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับก็หวังว่าเขาเนี่ยจะได้แบบทำตามความฝันต่อไปยังไงในวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ